ข้อดีของการเป็นคนโสด 1. โฟกัสเป้าหมายได้อย่างเต็มที่ คนโสดนะคะจะมีเวลามากพอที่คุณจะเอาเวลาว่างที่เหลือของคุณ ไปโฟกัสเป้าหมายของคุณได้อย่างเต็มที่ และทำตามความฝันของคุณได้อย่างเต็มที่ และก็มีเวลาพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ และมีเวลาหาเงินเต็มที่ แต่คนที่มีคู่นะคะไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเวลาว่างๆเนี่ยก็จะไปใช้เวลาร่วมกับแฟนกับคนรักนะคะ นี่แหละค่ะข้อดีของคนโสด ข้อ 2 นะคะ ไปไหนมาไหนก็ได้ คนโสดนะคะสามารถไปไหนมาไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องบอกใครนะคะ ไปค้างอ้างแรมไกลๆต่างจังหวัดกับเพื่อนก็ได้ ไปกินเหล้าเมายากลับดึกก็ไม่มีใครว่าคุณ เพราะว่าไม่มีใครรออยู่ที่บ้าน แต่คนที่มีคู่นะคะ คุณไม่สามารถที่จะไปพักค้างอ้างแรมไกลๆกับเพื่อนได้ และไม่สามารถที่จะกลับได้ดึกได้ เพราะว่าแฟนคุณเนี่ยก็จะงอนอย่างแน่นอน ข้อ 3 นะคะ มีเวลาให้กับครอบครัว คนโสดนะคะ จะมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่คนที่มีคู่นะคะ ก็จะแบ่งเวลาเนี่ยมาหาครอบครัวบ้าง แต่ก็ไม่ได้เต็มที่นะคะ ข้อ 4 คุยกับใครก็ได้ คนโสดสามารถคุยกับใครก็ได้ คุยกับคนนั้นคุณไม่พอใจ คุณก็คุยกับคนใหม่ แล้วก็คุณก็มีเวลาที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับคุณได้นะคะ ข้อ 5 นะคะ ไม่เป็นทุกข์ คนโสดนะคะจะมีความสุขมาก เพราะว่าไม่มีเวลาไปนั่งหึงหวงกับใคร ไม่มีเวลาไปคอยตามใคร ไม่มีเวลาไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร นี่แหละค่ะข้อดีของการที่เป็นโสดนะคะ การที่เราเป็นโสดไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกว่าเรามีความทุกข์นะคะ การเป็นโสดนี่ก็เป็นเรื่องดี แต่การที่คุณเลือกคู่ผิด เลือกคู่ชีวิตถูกผิดเนี่ย นั่นแหละมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความทุกข์ นี่แหละค่ะสาวๆ ข้อดีของการเป็นคนโสด